ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ที่ดินเขากระโดงเนี่ยเผือกร้อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรอวันสิ้นสุดนะครับก็ต้องบอกนะครับเรื่องของเขากระโดงตอนนี้นะครับก็สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะศาลฎีกาเนี่ยตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับว่านะครับ ที่ดินตรงนั้นนะครับตรงเขากระโดงเนี่ย ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ทำไมวันนี้ยังไม่ยอมทำคืนนะครับที่การรถไฟนะครับทำไมไม่ส่งคืนนะครับให้กับการรถไฟและที่สำคัญเมื่อไม่ส่งคืนทำไมการรถไฟถึงไม่ใช้สิทธิ์ตามที่ศาลฎีกาได้มีการพิพากษาถึงที่สุดแล้วในการฟ้องร้องหรือขับไล่นะครับประเด็นที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการนะครับสอบสวนตามความในมาตรา หกสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายที่ดินนะครับลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหก เพื่อดำเนินการกับหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณแยกเขากระโดงอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ฉบับตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางในคดีหมายเลขดำที่ สองสี่เก้าสี่ทับสองห้าหกสี่ สำนักงานที่ดินนะครับบุรีรัมย์ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกันลงพื้นที่ชี้แนวเขตและทำรังวัดที่ดินบริเวณเขากระโดง ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่และส่งข้อมูลให้คณะกรรมการสอบสวนชุดดังกล่าวพิจารณา มติของคณะกรรมการสวนทางคำพิพากษาของคดีต่อมาคณะกรรมการสอบสวนกับมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงเอกสารสิทธิ์ในที่ดินการรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงเนื่องจากการรถไฟไม่มีหลักฐานเป็นที่ยุติว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของการรถไฟพรเพชรเพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินจึงส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าการธนาคารผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อแจ้งผลดังกล่าว แต่ผลที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นปัญหาเลยหากที่ดินดังกล่าวไม่ใช่ที่ดินของการรถไฟนะครับเพราะที่ผ่านมาคำพิพากษาของศาลหลายรอบในจังหวัดบุรีรัมย์ศาลอุทธรภาคสามและศาลฎีการะหว่างปี สองห้าห้าเจ็ด ถึง สองห้าหกสาม ชี้ขาดหลายครั้งว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่สามารถขอออกโฉนดได้ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างพร้อมย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยจะไม่ยอมเสียที่ดินแม้แต่หนึ่งตารางวาสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้กำกับดูแลการรถไฟแห่งประเทศไทยออกมาสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะว่าเรื่องนี้มีความสำคัญถ้าที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟแม้แต่หนึ่งตารางวาก็เสียไปไม่ได้จึงให้การรถไฟไปตรวจสอบดูและเมื่อวานนี้ สิบ พฤศจิกายนนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ยื่นศาลปกครองกลางพิจารณาหรือไต่สวนกำหนดวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางในการร่วมกันชี้แนวเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยได้ระบุเหตุผลว่าอธิบดีกรมที่ดินนะครับปฏิบัติตามคำพิพากษาไม่ครบถ้วนตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองวิธีการพิจารณาศาลปกครองพศสองห้ ห้าสี่สอง มาตราที่ เจ็ดสิบห้าทับสาม จึงเห็นควรแถลงข้อเท็จจริงเพื่อให้พิจารณาในประเด็นคำสั่งดังกล่าวต่อไปขณะเดียวกันนะครับผู้ว่าการ รถไฟแห่งประเทศไทยทำหนังสือไปยังกรมที่ดินเพื่อคัดค้านหนังสือของอธิบดีกรมที่ดินตามมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติวิธีการพิจารณาราชการการปกครองในข้อกฎหมายระบุว่าต้องยื่นภายใน สิบห้า วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน แม้ไม่ได้รับปากว่าปัญหาที่ดินของเขากระโดงจะเรื้อรังมาอย่างยาวแม้ไม่ได้รับปากว่าที่ดินของเขากระโดงเรื้อรังมาอย่างยาวนานจะเคลียร์จบในรัฐในรัฐบาลนี้หรือไม่แต่สุริยะยืนยันว่าทุกอย่างต้องทำตามกฎหมายและจะไม่ล่าช้ารวมถึงเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องจากเป็นเรื่องนะครับของระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าวันนี้ที่ดินเขากระโดงนะครับ ก็ ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่ยังไม่ได้กลับคืนมาเลยเป็นเพราะอะไรและทำไมการรถไฟไม่ใช้นับคำสั่งของศาลฎีกาที่เป็นคำสั่งสูงสุดขับไล่ผู้บุกรุกคำถามมีอยู่ตรงนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ